สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการบีบข้าวปุ้นหรือว่าบีบขนมจีนคำว่าขนมจีนตัวนี้ไม่ใช่ขนม และก็ไม่ได้มาจากประเทศจีน แต่เป็นอาหารของชาวมอญที่มีชื่อเรียกว่าขนมจีน แต่คนไทยก็จะเรียกชื่อขนมจีนตัวนี้เพี้ยนมาเป็นขนมจีน สำหรับวิธีการทำขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นนะครับ เราก็จะนำแป้งข้าวเจ้ามาทำการนวดแล้วก็นำไปทำการหมักใส่ถุงผ้า รดน้ำเช้าเย็นอยู่ที่ประมาณ สาม วัน หลังจากนั้นก็จะได้แป้งหมักกินเฉพาะที่แบบหอมๆเหม็นๆ แล้วเราก็นำมาทำการต้มจนข้างในสุก แล้วก็นำมาทำการโขลกใส่ครกจนละเอียด แล้วก็นำแป้งมาทำการนวดกับน้ำร้อนอีกทีหนึ่งถ้าแป้งบางส่วนยังเป็นเม็ดอยู่ เราก็จะต้องนำมาทำการกรองแล้วก็บีบให้เข้ากันจนละเอียด จนเนื้อแป้งเนียน ทีนี้เราก็พร้อมที่จะนำมาทำการบีบเป็นเส้นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนะครับ สำหรับวิธีการบีบเส้นนะครับ เราก็จะนำแป้งตัวนี้ใส่เข้าไปในกระบอก หรือเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเผือก เอาแป้งใส่ตรงกลางตามด้วยที่กดวางลงตรงกลางที่ใส่แป้ง แล้วก็บีบด้วยสองมือสิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะทำการบีบแป้งลงในกระทะ เราก็จะต้องทำการปล่อยให้น้ำร้อนหรือว่าเดือดก่อนถึงจะทำการบีบแป้ง แต่ถ้าน้ำไม่ร้อนนะครับ เราบีบแป้งลงไปเส้นแป้งก็อาจจะเกิดการขาดได้ เมื่อเส้นแป้งสุกเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำ เราก็จะใช้สวิงช้อน แล้วก็นำไปทำการล้างที่ถังน้ำ การล้างก็จะล้างอยู่สองถังถังที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นถังที่หนึ่งล้างแล้วก็เส้นเขาก็จะเกิดการเย็นตัวลงมา เราถึงจะนำไปทำการแช่ในถัง หรือว่ากะละมังที่สองเราถึงจะทำการจัดเป็นหัวหรือว่าจัดเป็นติ้วนะครับ การจัดให้เป็นหัวหรือว่าเป็นติ้วก็เพื่อเกิดความสวยงามนะครับสำหรับภาคเหนือ เขาก็จะเรียกขนมจีนตัวนี้ว่าขนมเส้นกินกับพวกน้ำยาเงี้ยว ภาคอีสานก็จะเรียกว่าข้าวปุ้นนะครับ ก็เป็นน้ำยาลาว ถ้าเป็นภาคกลางเขาก็จะเรียกขนมจีน แล้วก็น้ำยาไทย ภาคใต้ก็จะเป็นน้ำยาพวกแกงไตปลานะครับ แต่ละพื้นที่น้ำยาก็แตกต่างกัน แต่ก็จะมีความอร่อยรสชาติที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะพาไปชมบรรยากาศในงานบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจพ่อค้าพี่น้องประชาชน ก็ได้มาทำการเปิดบูธเปิดร้านเพื่อที่จะบริการข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนฟรีตลอดทั้งงานนะครับ ก็คืองานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวชาดกของพระมหาเวสสันดรชาดกที่แสดงบารมีสิบประการชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ดังนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศมาเที่ยวงานบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะจัดขึ้นทุกปีในเดือนสี่สำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ